แล้วก็จะบอกแน่นอนว่าเราก็ <laughs> ไม่ได้รวยไม่ได้อะไรแล้วสมองเราก็ไม่ได้เก่งเวอร์อะไรอย่างนั้นขนาดภาษาหรืออะไรก็ไม่ได้เลยอะไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่ได้ แล้วก็ไม่อยากจะทำโคตรขี้เกียจเลย แค่ใช้ชีวิตไปวันๆก็ถือว่าแบบดีสุดๆแล้วอะไรอย่างนี้แต่พอมาเจอเรื่องนี้ก็คิดถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงแสดงว่าโลกนี้จะแตกเป็นเสี่ยงๆเลยค่ะไม่ใช่แค่น้ำท่วมหรือภัยพิบัติธรรมชาติธรรมดาแต่สิ่งที่เห็นก็คือมันแตกเป็นเสี่ยงๆจนลอยแบบเคว้งคว้างเหมือนอุกกาบาตที่มันลอยนั่นแหละ และแน่นอนว่า คนที่พวกคุณอยู่ในอวกาศคนที่เห็นเหตุการณ์หรืออาจจะเป็นลูกหลานของอีลอน มัสก์หรือจะเป็น ลูกหลานของฮอว์กิงสตีเฟนที่เคยไปแล้วเคยไปอยู่แล้วแต่ มาเห็นมาศึกษาด้านพระพุทธศาสนา หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าใครที่ สนใจในเรื่องพุทธะ ก็จะเป็น พุทธะ แน่นอนว่าในอนาคตหรือในมิติอื่นๆก็ไม่เชิงว่ามิติน่าจะเป็นแบบ ในอนาคตข้างหน้าที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วแล้วถูกลบหายไปก็คืออาจจะเป็นคนที่สนใจเรื่องพระพุทธเจ้า แล้วสามารถปฏิบัติได้ในสถานที่ต่างๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านที่เคยเห็นทั้งอดีตและอนาคตท่านเห็นทุกอย่าง และได้ไปบอกกล่าวในแต่ละสถานที่ ใน อนาคตและเห็นคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ ว่าใครยังไง ก็ต้องมาร่วมรวมกันช่วยกันคนที่เคยเป็นพระพุทธเจ้าหรือเคยเนี่ย มาแล้วแล้วเราไม่รู้ว่าทำไมมันมี ทำไมเราถึงรู้ว่า มีนั่นมีนี่ หรือไอ้ที่มันเคยถูกสร้างไปแล้วแต่ทำไมมันมีเทคโนโลยีที่อยู่ใน สมัยโบราณ ก็อาจจะเป็นลูกหลาน ที่เคยไปเคยทำจน มันตันไงเทคโนโลยีอ่ะถ้าเทคโนโลยีที่สร้างไปมันตันไงตอนนั้นที่เห็น หรือโลก หรือพระพุทธเจ้าที่ท่านไปลอยไปเห็นน่ะก็คือโลกที่ หรือแผ่นดินที่แบบว่าผู้คนตายกันหมด ต้นไม้แห้งเหี่ยวตายแต่โลกมันก็ยังอยู่นะโลกอ่ะ หมายถึงโลกที่ไปอยู่ดาวคงดาวเคราะห์อ่ะแต่ว่าอากาศอะไรยังไงอาจจะไม่มีแล้วต้นไม้ก็ตายน้ำอะไรก็ไม่มีให้แดกแล้ว ไม่มีให้ทานแล้วค่ะ นั่นแหละ ก็คือ เทคโนโลยีที่ทำอ่ะมันตันไงมันไปไม่ออกหรืออาจจะ ไม่ใช่ว่ามันตันแต่ว่าพอทำไปแล้วมนุษย์เราลืมสิ่งที่ควรที่จะรักษา ก็ต้องตายกันหมด และที่สามารถ แก้ไขสถานการณ์ได้ก็คือพระพุทธเจ้าที่ท่านบรรลุนิพพาน ท่านไปเห็นไปอะไรไปสัมผัสและลูกหลานเหลนโหลนที่เราเคยจินตนาการว่าเป็นมนุษย์ต่างดวงต่างดาว เขาได้รู้ประวัติศาสตร์ว่าเคยมีพระพุทธเจ้า เขาก็ศึกษา และสามารถบรรลุได้ ในช่วงนั้น อาจจะมีแค่สักคนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย ในแต่ละเผ่าพันธุ์หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามีปีศาจมีอะไรจริงๆ เมื่อมีสติปัญญาก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อแก้ไขสถานการณ์ เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้น เพื่อให้เราเนี่ยมาบอกว่าให้รักษาสิ่งพวกนี้ไว้ แน่นอนว่าเราสามารถประดิษฐ์ได้อะไรได้ แต่เราต้องคิดเผื่อว่าเอ้ยประดิษฐ์ตัวนี้มามันทำให้โลกเราดีไหมอะไรไหม หรือยังไงต้องแบบทำไปควบคู่กันทั้งสองอย่าง คืออยู่ตรงกลางทั้งรักษาธรรมชาติ ทั้งประดิษฐ์สิ่งใหม่ขึ้นมา หาทางออกจงหาทางออก อย่าอยู่ในกรอบหรืออะไรยังไง เพราะว่าไปฟังที่ นักวิทยาศาสตร์ไอ้สตีเฟนฮอว์กิงพูดนี่คือแบบ มันเหมือนกับพาให้เราไปลงหลุมดำ <laughs> พาให้เราตกนรกใช่ไหม แทนที่จะคิดหาทางออก ทั้งที่มันมีทางอยู่แล้ว อย่างสมมติกดเราแรงดึงดูด มันดูดเราเข้าไป เราก็ต้องหาวิธีที่จะไม่ให้มันดูดเข้าไปสิ ให้เราลอยอยู่ในนั้นได้ อะไรอย่างนี้ ใช่ไหม ไม่ให้มันดึงเราเข้าไป เราต้องหา เราเป็นวิทยาศาสตร์ เรามีแบบคิดหาอะไรอย่างนี้ และแน่นอนว่าโลกอ่ะ มันคือหัวใจหลัก มันมีพลังงานอะไร มันเคยแตกสลายมาแล้ว แล้วมันเคยเป็นมาแล้ว แล้วก็มีคนสามารถย้อนกลับมาได้จริงๆ ก็คือสสารเราสามารถย้อนอย่างนั้นอย่างนี้ได้ คำนวณคิดอย่างนั้นอย่างนี้ แล้ว ไอ้ที่มันมีอุปกรณ์เทคโนโลยีในสมัยก่อน แล้วทำไมถึงสร้างได้ อาจจะเป็นตัวคุณ ที่เป็นลูกหลานเหลนโหลนที่เคยทำ แล้วก็ต้องกลับมายัง บ้านเกิดเดิม บ้านเกิดที่เคยอยู่ ที่เคยจากไป แล้วมาบอกเล่าเรื่องราวว่ามันเคยเกิดขึ้น มันเคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มนุษย์เราก็ชอบทำให้มันพังทลายตลอด อะไรอย่างนี้ ใช่ไหม ให้ไปคิดเอาเองและหาเหตุหาผลมันเองนะ จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ แน่นอนที่เราเชื่อว่ามันมี และมันเป็นจริงๆ เราทดลองกับตัวเราแล้ว ผีสางนางไม้อะไรพวกเนี้ย มันก็มี ตัวเราก็มี เนี่ย อย่างสมมติตอนเนี้ย ตอนเด็กๆอ่ะ เราไม่มี เราไม่สามารถแบบรู้ได้ว่ามันมีผีจริงไหม เพราะตอนเด็กๆเราก็ไม่ได้กลัวผีขนาดนั้น เดินไปป่าช้าเดินอยู่คนเดียว เดินในที่มืดเราก็ไม่กลัว แต่พอเขาพูดเรื่องผีเรื่องนู่นเรื่องนี่ เรื่องปอบเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็กลัว ไม่กล้าอยู่คนเดียวในที่มืดอะไรอย่างนี้ แต่เราก็เคยไปหาพระ เคยไปดูดวง พระท่านก็ บอกถูกไงว่าเรามีตรงนั้นจุดนั้นจุดนี้ที่ในที่ลับอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกไง ก็ถูกก็แสดงว่ามันใช่ไง แล้วเราก็รับของ ที่พระท่านให้มาก็คือเราไปบูชามาใช่ไหม นี่ก็คือความจริงอีกอย่าง ที่จะบอกทุกคนเลยนะแต่จะเชื่อไหมไม่รู้ แล้วแต่ ก็คือเราไปรับรักยมมา รักยม ที่แบบไอเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่ยังไม่เชื่อ 100% เราก็ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองก็คือรักยมที่ได้มาน่ะมันจะเป็นน้ำเป็นเหมือนน้ำมันเป็นเหมือนอาจจะเป็นของไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารับมาจากพระใช่ไหมพระท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราก็เลยกล้าที่จะเสี่ยงไม่ใช่แบบพวกที่แบบเป็นสิ่งไม่ดีเป็นผีสางอะไรอย่างเงี้ย เราพอเรารับมาใช่ไหมเอามา เราก็ต้องทดลองกับตัวเองเราก็กินมันไง กินไอ้สิ่งเนี้ย สิ่งที่แกบอกว่าแกไปเอามาไปทำมา หรืออาจจะเป็นสิ่งไม่ดีก็ได้แต่ตัวเราอะทดลองมันแล้วก็คือตอนเด็กๆอะ เราก็ ไม่ได้พูดแบบคล้ายๆเหมือน ก็พูดคนเดียวก็ปกติเหมือนไอ้นี่แต่ว่าเรารู้ไงว่าเราพูดกับตัวเราเฉยๆแต่เพื่อเรากินไอ้ตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็นรักยมอะ เราก็จะมีอีกคนคนหนึ่งอีก2คนเลยแหละอะเป็นเหมือนเด็กที่อยู่กับเราด้วย ตอนนี้ก็อยู่ถ้าเราถามหาก็จะอยู่ก็อยู่ในตัว แต่ไม่สามารถเห็นหรือได้ยินอะไรได้แต่สามารถแบบขยับมือขยับตัวแบบถ้าเราบอกว่าให้ทำมันก็จะทำไง แค่นั้นที่เราจะบอกแต่จะเชื่อไหมไม่รู้ แล้วก็แล้วแต่ <laughs> เพราะเราทดลองแล้วแล้วถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์บางคนถ้ายังไม่เชื่อหรือไม่อะไรและค้นหาความจริง และดักทาง หรือว่าพวกที่เป็นนักการเมืองเป็นอะไรก็ช่าง ที่จะทำให้โลกนี้ ย่อยยับหรือล่มสลายแล้วก็ <laughs> คุณเตรียมตัวกับผลที่ตามมาได้เลยนะคะ ฉันก็ไม่อะไรหรอกแต่สิ่งที่มันบันทึกไว้มันก็จะบันทึกแล้วคุณเตรียมตัวได้เลยเหมือนฮอว์กิง นั่นแหละ เหมือนสตีเฟนฮอว์กิงที่โดนไปอะค่ะ ไปดูว่าเขาตายวันไหนตายตรงกับใคร ตายตรงกับ ดร.ไอตายหรือเปล่าจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงก็แล้วไป <laughs> แต่ว่าในความคิดของเขามันคือแบบ เหมือนดักทางให้มนุษย์เราไม่สามารถไปต่อได้ทั้งที่มนุษย์คือผู้สร้างตอนนี้ สร้างสิ่งใหม่ๆสร้างและจินตนาการใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้มันเป็นจริงขึ้นมา ใช่ไหม และแน่นอนอุปกรณ์ที่ว่ากำลังจะออกมาใหม่ใช่ไหม ที่สามารถแปลภาษาหรือสื่อสารกันได้ที่จะเอาเข้าไปในสมองอะ หรือที่ว่าในมือที่กำลังสร้างกันอยู่อะ ถ้าสร้างเสร็จแล้วบอกด้วยนะ เดี๋ยวจะเป็นตัวทดลองคนแรกให้ แต่ต้องตามหาเราให้เจอนะ ตามหาด้วยตัวคุณเองนะ ถ้าตามหาเราเจอเมื่อไหร่ และอุปกรณ์ได้สร้างเสร็จเมื่อไหร่ เราจะเป็นหนูทดลองให้คนแรกเลย